เดี๋ยวมันจะมีฝนตกเนาะอ่ะยังไงนะ ในเรื่องของเขตของบางพลัดบางกอกน้อยนะคะหนึ่งในปัญหาที่จะเจอที่มาคู่กับฝนก็คือปัญหาของน้ำท่วมนะคะก็เดี๋ยวยังไงเป็นเรื่องที่เดี๋ยวต้องคงต้องคอยดูกันหวังว่าฝนที่ตกวันนี้จะไม่หนักหนามากเนาะอ่าเพราะว่าก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาน้ำท่วมกันเพราะยังไงปัญหาในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลองนะคะที่หลายๆคลองเนี่ยเพราะว่าตัวพื้นที่ของบางพลัดบางกอกน้อยเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะมันก็จะมีคลองหลายสายที่ไหลเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาแต่ทีนี้พอมีคลองเยอะอะค่ะในการขุดลอกคูคลองเนี่ยถ้าเขาจะมีรอบเขามีงบประมาณของเขาเนอะแล้วเขาจะมีรอบในการที่จะมาดูแลคลองอยู่อย่างนี้ ซึ่งกว่ามันจะวนมาถึงรอบของการดูแลคลองทุกคลองเนี่ยมันก็ใช้เวลานานเพราะฉะนั้นคลองเนี่ยมันก็จะตื้นเขินขึ้นมา พอมันตื้นเขินเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่มีปัญหาในการระบายน้ำนะคะ